สดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมอของขวัญค่ะ และ
ไข่เดนครับ
วันนี้หม่ามี้เอาอะไรมาให้ใครได้รู้ไหม
ซีเนียร์เจลลี่แคลเซียมครับ
ใครได้รู้ไหมว่าแคลเซียมเนี่ยมันดียังไงกับร่างกาย มันดีกับทั้งกระดูกนะทำให้เคเดนโตไวและสูงด้วย แล้วก็ฟัน
แข็งแรงครับ
ใช่ แล้วอร่อยไหมใครได้ลองชิมซิอร่อยไหมนี่กินไปกี่อันแล้วเนี่ย หลายอันละ ลองชิมซิอร่อยไหมชิมซิ กินง่ายมากๆนะคะสำหรับตัวซีเนียเจลลี่แคลเซียมนะคะ มีแคลเซียม amino acid chelate แปดร้อย มิลลิกรัม หรือเทียบเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาร์ ดี ไอ หรือเทียบเท่ากับแคลเซียม สองร้อย มิลลิกรัม ก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับต่อวัน เทียบเท่ากับนม สามถึงสี่ แก้ว หมดกังวลเรื่องลูกจะไม่สูง หมดกังวลเรื่องปัญหากระดูก หมดกังวลเรื่องแคลเซียมไม่ถึง หมดกังวลเรื่องฟันไม่แข็งแรงนะคะ ด้วยซีเนียเจลลี่แคลเซียม ทานง่ายอร่อย สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ at p poland ห้าสิบเก้า t Thailand H ฮ่องกงค่ะ ซีเนียเจลลี่แคลเซียม อร่อยไหมครับ เย้
อร่อยมากเลยครับ